น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พ่อกับแม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะให้มันให้ยืนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อเนาะ ให้ลูกมาสำใดก็ขอให้ผลบุญที่พ่อแม่ทำกับลูกก็ขอให้ส่งผลหาพ่อแม่ด้วยเท่าพันเท่าเด้อ เปิดภาพออกมากะคนเข่าคือเก้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนหมดสมองสุบอนบ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องค๊อปเตอร์คือเก่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวมื้อเช้านี่ก็พากันมาค้นข้าวมื้อนี้ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า ทางพ่อน้องเพิ่นไปไสคือบ่เห็นเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนกับบางที่กับแม่น้องเตอร์ถ่ายคลิปก็เลย บ่ได้เข้าคลิปนำกันเนาะบางคนก็ไปอยู่แจนั่นแจนี่ก็เลย มาเฮ็ด อันแผนกไผแผนกมันพี่น้องเอ้ยบางที่ก็บางคนก็เกี่ยวอยู่มันบอนนั่นบอนนี่เนาะมันหลายบอนแยกกันเกี่ยวแบ่งกันเกี่ยว ตอนนี้ก็มาคนพร้อมกันพี่น้องเอ้ยมีทั้งพลอยเตอร์แน่ทั้งป้าเฮาแน่ทั้งลุงแน่เนาะตอน สบายดีตอนแดงเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ หลังจากเมื่อเช้านี้ อ่าเฮาก็ได้มีคนงานเนาะ คนงานมาสามสามคนพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็สี่โมงเกือบห้าโมงไงเนาะเพิ่นก็ได้เลิกแล้วพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ก็หากะสีไล่โทรศัพท์มาลูกชายก็เบิ่งเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำตอนอัน จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็ได้เมื่อแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อสี่โมงครึ่งเพิ่นเลิกงานเนาะ เลย ตอนนี้เฮาก็มาพากันขนข้าวขนน้ำต่ออีกพี่น้องเอ้ย แต่ให้ใหญ่เฮาก็ยังบ่ได้เอาเนาะแต่เว้นซองนะค่อยคำลงแรงนะ เดี๋ยวแม่งเตอร์ไปถ่ายให้เบิ่งว่าแล้วหรือบ่ ยังยังอยู่พี่น้องยังบ่แล้ว ภายในได้คนใส่รถไถเนาะ
โอ้เฮียนะพ่อเนาะ
ห้ามตกเลยเออ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน แดดกระซ่องบัดนี้เนาะค่ำแล้วก็ยังแดดพี่น้องไว้ค่อยค่ำลงแดงนะก็แดดฮ้อนแดดฮ้อนเอาคือเก่ามานี่ก็ได้ เก็บของใส่รถก่อนพี่น้อง ใส่เบิดอยู่บ่ สองรถเนาะให้นี่ ไปยังบ่ได้เมื่อ เบิดแล้วบ่เดี๋ยวเบิ่งคักแน่ อ่ามีทางประตูเพิ่นมามัดช่อยอีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องไงเนาะเบิ่งนำคลิปแม่น้องเชอ ประตูเพิ่นมามัดช่อย เอากาดีท่อได้เอารถแก้เอา กะสบายขึ้นหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง ว่า เพิ่นเกี่ยวนานให้ใหญ่ที่แมงเตอร์ไทยมื้อเช้านี่เนาะ ว่าเพิ่นสิ ยังเหลือยังหน่อยยังหลายส่ำใดเดี๋ยวไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยหันกล้องมาทางนี้บัดนี้เนาะ อ่าให้ใหญ่ที่แมงเตอร์ไทยให้เบิ่งมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยบ่แล้วซ้ำเนาะ ยังเหลือแต่สองยายเพิ่นเกี่ยวเมา เป็นพ่อนอันนั้นเนาะเพิ่นเกี่ยวเป็นพ่อนเอาพี่น้องเอ้ย ทางที่เขาจ้างเป็นรายวันเพิ่นก็ได้พากันเมื่อแล้วเนาะยังเหลือแต่สอง ยายเพิ่น เพราะว่าเมื่อเช้านี่แมงเตอร์ขึ้นไปเห็นเพิ่นเกี่ยวอยู่เทิงผุนเนาะแมงเตอร์ก็ได้ว่าว่าได้สามคนพี่น้องเอ้ยที่แท้กะ ทางเบิดแมนหาคนเนาะเพิ่นเกี่ยวอยู่เทิงพุ่นแมงเตอร์บ่เห็น เลย เพิ่นเกี่ยวเมาอัน ผู้เพิ่นเกี่ยวเป็นวันเพิ่นก็ได้เมื่อเลยเนาะผู้ให้บักใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาซับ ยังอยู่เนาะ ให้ใหญ่เกินก็บ่ได้ เออกับมี อันพี่น้องเนาะหรือว่า เอฟ ซี เพิ่น เม่นเข้ามาถามพี่น้องเอ้ยว่า อ่าคือบ่เอาเครื่อง ตัด หญ้าที่ตัดเข่านั่นที่พ่อตู้ซื้อให้นะคือบ่เอามาตัดเพิ่นว่าเนาะมันจะได้ไวแน่เพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันเครื่องตัดเข่านั่นก็ไวอยู่เนาะแต่ มันเสียพี่น้องเอ้ยเอาไปซ่อมยังทันได้เอามาอยู่ เพราะว่าพอยเตอร์เพิ่นตัด ตัดแป๊บเดียวแล้วก็ฮ้อน วางไว้แล้วก็มิดชะม้อยเลยเอาไปซ่อมอยู่พี่น้องเอ้ยท่านได้เอามาเนาะ พี่น้องเพิ่นก็เห็นแต่ตัดแต่เมื่อก่อนนั่น ก็เลยบ่ได้ตัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเป็นพรกะ อ่า พรละพันกีบเนาะ ปุ๊ เจ้าคนสิได้เจ้าพรเนี่ยยังเมากันอยู่พี่น้องเอ้ยคำเลย ตอนนี้ก็สี อ่าตะเวนสิตกดินเด้เพิ่นยังบ่เมื่ออยู่ต้องถ่า อันเนี้ยพอเอิ้นก่อนทางปุงปุ้งปุ้งก่อนเพิ่นเนาะปุ๊ อยู่แคมห้วยพี่น้องเอ้ยปุ๊น่ะ แมงเตอร์ก็ได้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตามธรรมชาติผู้ข้ามไปฟังห้วยนั่นก็ เขาเพิ่นก็ยังเปื้ออยู่เนาะยังลายคือกันพี่น้องเอ้ยสุกเดืองสิดื้ออยู่เพิ่นก็ได้ อืม บรรยากาศยามแดงๆคอยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาพ้อกับแม่น้องเตอร์คือเก่า คนข้าวคนน้ำมาถ่าย อัปเดตทางอ่าเกี่ยวข้าวให้ใหญ่หน้าให้ใหญ่เฮา ว่าเป็นอะไร กับบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ผู้ตะเวนตกดินนะพี่น้องเอ้ย สมบางานเหมาอีกแล้วเนาะพากันเฮ็ดยังบ่ เลิกอยู่ เบิ่งสิไปส่วนเพิ่นก่อน แมงเตอร์สิขึ้นเดี๋ยวได้คำไปได้พี่น้องเอ้ย เนาะ เมื่อยได้นี่เบิดมือแล้วนี่ ยังลายเติบยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ต่อ เกี่ยวเบิดมื้อ โอ้ ทางเหนือพุ่นเพิ่นก็ปั้นข้าวเนาะผู้ อืม มื้ออื่นอีกมัดเบิดมืออีกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยฮ้อนเด้ เมื่อยฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแมงเตอร์กับสิเกี่ยวก่อนจักพรเนาะ เกี่ยวอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยได้จักพรก็สิชวนทางแม่ตู้เพิ่นเมื่อ เพิ่นจะบ่เมื่อได้งานเมานี่ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดียามแลงมื้อเนาะ อืม บ่หลายคนก็เลยบ่แล้ว ได้แค่สามคนที่ห้าคนกับแม่ตู้เพิ่น เป็นได้เหมาเพราะ โอ้ยทำอะไรกันยังฮ้อนเลย พอพอเอาไว้ค่ำเลย ไวแต่ค่ำนะเมื่อยเมื่อย พักผ่อนก่อนมื้อหน้าพุ่นแหละมื้ออื่นที่มาเกี่ยวไหม นี่ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลืออีกมื้อหน้า สู่ต่ออีก จะได้ก็สู่พี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนา ก็สิทุกตอนเวลาเฮาเฮ็ดเนาะเวลาเฮากินก็สำบายพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยแมงเตอร์กะ สิขออนุญาตปรับเป็นกล้องหน้าเนาะโอ้ยเหือไหลไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย จัดว่า หอดเอาหัวเปียกหัวเปียเนาะ อืม ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้หน้าลำข้ามเครียด อันนี้ยังบ่ได้แล้วอยู่เนาะ โอ้ย คนงานเฮากับจักสิมาหรือบ่บ่อื่นกับพี่น้องเอ้ย จังได๋ใด เนาะ โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อยก่อนฮ้อนเอา โอ้แดดก็ส่องตาเลยค่ำเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า วันที่จ้างเกี่ยวข้าวนี่ก็ อันบ่แม่น เงินค้ำเฮาดอกพี่น้องเอ้ยก็มีทาง แม่ใจดีเพิ่นเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นก็ อัน โทรมาหรือว่าอันถามทางแม่น้องเตอร์ว่าเขายังหลายบ่เพิ่นว่าเนาะ แม่น้องเตอร์ก็บอกว่ายังให้ใหญ่ให้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยาก เห็นก็อยากช่วยเนาะอยากช่วยออกค่า อ่า จ้างคนเกี่ยวข้าวอยากช่วยมาช่วยเหือช่วยแห้งเฮาให้ได้พี่น้องเอ้ย เนาะก็มาจ้างคนมาเกี่ยวข้าวช่วยทาง ป้าแน่ทางแม่น้องเตอร์แน่เนาะทางแม่น้องเชอร์แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อกับแม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะให้มันให้ยืนอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อเนาะ ให้ลูกมาสำใดก็ขอให้ผลบุญที่พ่อแม่ทำกับลูกก็ขอให้ส่งผลหาพ่อแม่ด้วยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีสุเนาะโพดให้อย่ามาพานมานให้อย่ามาเบียดเกียดจังได้อย่าไปใกล้ครอบครัวของพ่อกับแม่เนาะให้มันยืนอยู่ดีไม่แห้ง นำให้ด้วยได้สาธุเนาะ พี่น้องเลยเพิ่นกับบ่แม่นอ่าแต่ ซอยออกค่าจ้างเกี่ยวข้าวอย่างเดียวได้พี่น้องเลยกับอัน น้ำ อันเย็นๆน้ำส้มน้ำหวานหรือว่า เป็นกระดอกกระแลมหั่นแหละเพิ่นซื้อมาให้ทางเฮากินแล้วก็ทางคนงานเกี่ยวข้าวกินแน่พี่น้องเลยเนาะหลายสิ่งหลายอย่างแม่เพิ่นก็อู้พี่น้องเลยนับถือน้ำใจเพิ่นหลายเนาะเพิ่นช่วยเดือ อ่าเพิ่น ทางครอบครัวของเฮาเนาะที่กะ อันดีมุกดีใจที่เมตตาเอ็นดูพี่น้องเลยก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะ ที่ชุดช่วย อ่าให้มันเยินอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยก็มีแต่คำอวยพรอวยใจให้พรนี่แหละแม่น้องเตอร์กันเนาะ อ่า ซอยเดือมา บอกว่า สิเฮ็ดเวียกหยังเนาะเพิ่นก็ซอยเดือเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เพิ่นเห็นเมื่อยมึนเพิ่นก็อยากให้ อันแล้วทั่วไว้เพิ่นก็จ้างช่วยออกอัน คนงานจ้างคนงานให้พี่น้องเลยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเลยพ่อแม่ที่หักแพงครอบครัวของเฮา ให้มันให้ยืนอยู่ดีไม่แห้ง ไปพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์กะ คอยคำลงแรงเนี่ยเนาะสิบเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อย่างมาฮอดกะไกลเติบ จากฮอดมาฮอดชำใดพี่น้องเอ้ยแพ้เคียนหัวกะจนเปียกพุ่นน่ะเนาะ น้องเอ้ย เปียกเหือ มื้อนี้ค่ำเลยมือใหม่สู่ต่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็สู้ๆเด้อเนาะเป็นจังใดก็เข้ามาให้กำลังใจหรือว่า แม่น้องเตอร์บ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะเป็นจังใดก็กดเบิ่งกดชมคลิปของแม่น้องเตอร์แน่พี่น้องเอ้ยที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เนาะโดยปะแม่น้องเตอร์ก็สีเมื่อ เตรียมตัวเมื่อแหละค่ำแหละพี่น้องเอ้ยคอยคำลูกแรงแล้ว ทำให้ตู้เพิ่นก็นับพรเข้าเพิ่นอยู่ สิได้เกิบก็จักปลาไว้ใช้เด้อ พุ่นทำให้ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
เป็นจังไดสมว่างานเมาอีดอกพี่น้องเอ้ยจนค่ำยังบ่พากันขึ้น
อืมแต่เวทฝนตกยังบ่ยังบ่ได้นั่น
<laughs> ผู้รายวันน่ะพากันเมื่อน่ะเนาะ
แม่น
เมื่อบ่บัดนี้
แล้วนับเบิ่งนี่ก็สิมือคือกันแน่คำเลย
โดยไปสิขึ้นป้ายได้คำบ่เมื่อนี่
นี่
นับเองโนเด้อ
ตัวนั้นได้ใช้สาม
จื้อเด้อพรเขา <laughs> ไปไปไปนับให้เพิ่นนับพรเขาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยแม่เตอร์บ่ได้นับนับเพิ่นดอก
นับเบิ่งก่อนเด้อ
เพิ่นนับเองเพิ่น ย่านเพิ่นลงเพิ่นลืมเดี๋ยวเบ้าคุยชวนเพิ่นเบ้า เอาเต้าน้ำก่อน
นี่เนาะดูสิ
อ่า เก่งในช่องยายเรานี่จนค่ำจนมืด
ตัวเราไปหาบางตัวนั่นพุ่นได้แม่นของง่ายนั่นครับ
<laughs> ไปนับเอาพรเข้ากันแล้วบัดนี้
หกเจ็ด แปด
ไปไปมาเอากระตุกน้ำก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย
แปดเจ็ด
ค่ำได้ได้นี่
สี่
นับนับเด้อนับเด้อขึ้นมาเทิงสิเด้อ
สามสิบแปด
เมื่อเฮือนพุ่นแหละ
เก้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สอง
ใกล้หางแตนตอดกินนี่
สี่สามสี่สี่ห้าน่ะบางป้าพีน่ะ
ตอด คิด โอ้
สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
จะแตน
สี่สิบแปด
แบกเอากระตุกน้ำก่อน
หาพร
นี่จะไปเกี่ยวต่ออีกบ่น่ะ
เออเกี่ยวต่อคนหาพร
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีตู้ ยัง <laughs> ยังจะไปเกี่ยวต่อพอนับบ่พอพี่น้องเอ้ย
สบายดีเกี่ยวเขา เกี่ยวต่อกันมาจุบมาจุบเงิน
มันบ่จุบ <laughs> จะได้ลายเนาะอันนี้ โอ้ยเพิ่นยังบ่พอเกี่ยวตื้มอีก
ยังหาพร
ไปไปฉันเฮาขึ้นท่าเด้อ พุ่นแหละเงินก็มาเอาอยู่เฮือนพุ่นแหละอยู่น้ำเพิ่นพุ่นอยู่เฮือนพุ่น
เออเออเกี่ยวหาพรก่อนทำมันจุบสามร้อย
โดย
ตัวนั้นตัวนี้
เพิ่นสิเกี่ยวให้มันจุบสามร้อยพอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อต้องสมมาเพิ่นจะเกี่ยวเมาเลยดอ เนาะ เพิ่นเกี่ยวเมาได้ลายนี่ พอนละพันพี่น้องเอ้ยถ้าอ่าสามร้อยพอนกะตกอยู่สามแสนเนาะป้าต้อง นายใหญ่เฮาก็ยังหมดแล้ว ยังอีกประมาณเฮามาเกี่ยวอีกตอนเช้าก็คือสิเบิดพี่น้องพุ่นน่ะเนาะ ยังกับบหลายปานใดเดี๋ยวกับเดือทางที่อยู่ ทางเฮือนแมงเตอร์หั่นแหละเนาะ อีกบ่อื่นพักเบิ่งอีกบ่อื่น โดยโดยโดยเฮาเมื่อถ่าเด้อเฮาย่างถ่าเด้อจ้ะเด้อ โดยไปไปเมื่อพี่น้องเอ้ยค่ำเลย ตู้เพิ่นเกี่ยวใส่อีกก้อนให้มันพ่อเพิ่นน่ะให้มันจุบ สามร้อยพอน โอ้บ่ธรรมดาได้เนาะบัดมืดเว้นบุ ในฮอดสามร้อยพอน พุ่นยายนั่งยังชี้วับชี้วับอยู่ ได้เท่าไรเรา บ่พาชวนเอาคุยดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิดื่ม <laughs> เดี๋ยวเราสิดื่มฟอนข่าวละ
ร้อยสามสิบเก้าพรให้
รวบเบิดได้จ้ะ
อยู่พุ่นร้อยร้อยหกสิบ
<laughs> โดยหกสิบ
อยู่พุ่นร้อยหกสิบอยู่นี่ร้อยสามสิบเก้า ร้อยสามสิบเก้าเลย
ใช่
มันนึงเนาะบ่ฮอดร้อยสี่สิบมันนี่เนาะสี่สิบแต่หกสิบเป็นสามร้อยเนาะยังมันนึง
ยังพอ <laughs> โอ้ยเนาะ
เจียจะอีกเลยเด้อ
ให้มาได้สามร้อยคือกันบ่ ไปฉัน <laughs> เกี่ยวรถตื่มกัน
ยังมันหนึ่งเพลงเลย
แล้ว <laughs> ไปตู้ไปเกี่ยวอีกคนละสามร้อยพี่น้องเอ้ยไปตู้นั้นยังหาพรตู้นี้ยังอีกพรหนึ่ง อุ้ยได้ทั้งผือได้ทั้งเงินเงินน่ะเนาะ
ก็หันรถเป็นมันตอบมือจ้ะ
ไปไปฉันขึ้นท่าเขาขึ้นท่าเขาขึ้นท่าเด้ อย่างท่าย่างท่า
ยังมัดหนึ่งกูเกียร์จะอีกมัดหนึ่ง
โดยโดย ยังบ่พอมัดหนึ่ง พอพอหนึ่งตู้นั้นยังบ่พอ หาพรนะวะ คำไม่ได้บัดนี้พี่น้องเลยเนาะ ไปแมงเตอร์กับสิขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเพราะมันค่ำเลยเนาะเฮาก็สิได้ อ่าขอโตวลาเมื่อแล้วพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตทางอ่าคนงานเพิ่นเกี่ยวข้าวว่าให้ ใหญ่นี่เฮาสิแล้วหรือบ่เนาะที่แมงเตอร์ว่าเมื่อเช้านี้ก็ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเลย มื้ออื่นเช้ามาเกี่ยวต่ออีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคนข้าวคนน้ำคือเก่า เป็นจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม ให้กำลังใจแม่น้องเตอร์ในเด้อเพื่อให้คลิปต่อๆไปอีกพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดกดเบิ่งกดส้มแน่ที่สำคัญกะ อ่าบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เนาะ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปมีกำลังใจเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าที่ดื่มบ่ได้ที่ขาดบ่ได้กะ ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ที่ อ่าซอยออก ค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอย พ่อกับแม่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่คอย อ่าฮักแพงเบิ่งแยงครอบครัวของ เฮาเนาะ โดยขอให้พ่อกับแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อแม่เด้อเนาะ ซอยลูกมาสำใดก็ขอให้ผล ที่พ่อแม่ทำกับลูก ย้อนหาพ่อแม่เด้อให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้พ่อกับแม่ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่นยืนอยู่ดีไม่แห้งเนาะ สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์กะสิขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อน อ่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อทั้งว่าทั้งย่างแมงเตอร์ก็เมื่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่อยค่ำนะพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ลาไปพร้อมบรรยากาศยามแลงๆ